หน้าที่ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เรายังไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือชายนะครับนะ ครับต้องรอสักครู่นะครับกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับนะ นี่แหละครับตอนนี้ครับอืม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องพันธมิตรเรานะครับช่องเดียวดาย ใต้หล้า ชาแนลนะครับ ครับฝากกดด้วยนะครับใครไม่กดให้เป็นหมันนะครับท่านผู้ชมนะ ใครไม่กดไลค์ให้เป็นหมันนะฮะ ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับแซวเล่นๆนะครับลูกเพจนะครับนะ แซวๆไปนะครับนะ สักครู่ครับจะครับผมได้ครับผม สักครู่นะครับมีศพเอ่อนะครับผมมีศพแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ครับ เรียกว่าอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ครับ เจ้าหน้าที่กำลังเอ่อเรียกว่าขนย้ายศพมาตรงนี้ครับเพื่อจะขึ้นท่าเรือนะครับผม ที่พิบูลสงครามนะครับนะ อืม ก็สวัสดีครับ
เจอแล้วจะเถียงเราเราอยู่ตรงเหตุการณ์เจอแล้วเฮียก็เราอยู่ตรงเหตุการณ์จะเถียงทำไม
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชมนะ รอสักครู่นะครับนะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นช่องกระเทยไม่รู้
ถอยหลังออกไปก่อนครับจะใช้พื้นที่ตรงนี้ครับ กันเลยกันเลย
ครับ ตอนนี้ครับรู้สึกคือให้เจ้าหน้าที่ออกมานะครับท่านผู้ชมนะ
ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย
ครับผม
ออกไปด้านนอกทั้งหมดเลยครับจะใช้พื้นที่ตรงนี้ด้านนอก
ครับผมออกไปนะครับตอนนี้คือดัน คือตอนนี้เขาดันเราออกนะท่านผู้ชมนะครับนี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผม ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ รายงานสดนะครับตรงนี้ครับผมมีเหตุการณ์นะครับนะ บ่ายโมงสิบนาทีนะครับผม ครับผมบ่ายโมงสิบนาทีนะครับผม ครับโทษนะครับ ต้องดูนะว่าเป็นหญิงหรือผู้ชายนะครับเดี๋ยวดูนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับเมื่อกี้ลอยขึ้นมาจากเหนือน้ำนะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ อืม ครับอ้าวถอยไปครับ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 ถอยถอย ถอยถอยถอยอยู่ครับถอยอยู่ครับ ครับครับผม เดี๋ยวนะครับนะอืม เอ่อครับ เดี๋ยวครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ข้างหน้านั่งก่อนนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ข้างหน้าเขานั่งแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีครับ รอรอข้างหน้านั่งอยู่แป๊บนึง ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอ่า สักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับนะ แป๊บนึงครับไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้าอ่าข้างหน้านั่งครับผม อ่านั่งครับผม ขอบคุณโอเคนะครับนะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการกันสื่อมวลชนออกจากตรงบริเวณศาลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำการลากร่างที่พบเนี่ย ขึ้นมาบนฝั่ง แล้วก็ตรวจสอบรูปพรรณสันฐานตำหนิต่างๆนะคะ อาจจะต้องมีการแจ้งไปกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทหรือแฟนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูเพื่อให้ชี้รูปพรรณสันฐานนะคะเดี๋ยวเจ้าที่เช็คเบื้องต้นก่อนนะคะ
โอเค เชือกเชือก
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าที่นำผ้าดิบสีขาวนะคะ มาคลุมร่างที่พบไว้นะคะ
สายเอาสายออกไปเลยได้ไหม
บ่ายโมงห้านาทีค่ะประมาณประมาณสิบสามนาฬิกา
สาย
ห้านาที
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คือ
แจ้งลูกเพจเบื้องต้นก่อนนะคะว่าถ้าหากเจ้าหน้าที่มีการนำร่างขึ้นมาตรวจสอบ
ได้พบศพนะครับนะ เรายังไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือชายนะครับท่านผู้ชมรอเจ้าหน้าที่นะครับ
เราจะขออนุญาตไม่มีการแพลนให้ดูภาพนะคะ
เมื่อกี้ต้องบอกลอยขึ้นมาจากน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าหน้าที่
จะต้องผ่านไปทาง จะบรรยายให้ฟังในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะลูกเพจ
เรียกว่ารีบรุดเข้าไป ตรวจสอบ เรียกว่าเห็น ศพนะครับขึ้นมาครับว่าเป็นศพครับยังไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือชายครับบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับผมเรียกว่าเมื่อกี้ครับ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับเมื่อกี้นะครับอัปเดตเวลาครับ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ แล้วก็พบเจอนะครับเอ่อเป็นศพ
เลยไหมเดี๋ยวให้รายละเอียดได้เลยไหม
ครับอืม
มีมีไลฟ์สดอยู่ป่ะ ก็ ล่าสุดนะครับบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ เอ่อยืนยันจากทีมนะครับ ห่างจากที่เราอยู่ไปนะครับ ไปไปทางทิศเหนือเนี่ย ด้วยด้วยระดับสายตานะครับ เห็นวัตถุ